สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องภูผาชัย ชาแนล ชัยชัย ชาแนล ถุงทองจอมซ่า เมื่อคืนก็แมงเม่าเยอะมากๆนะครับ แมงเม่าเยอะมาก ต้องกวาดกวาดนะครับ เยอะมากๆ ปีกแมงเม่า กวาดแค่กวาดแค่ก่อน
นางสาวธนัญชยานา
ครับ ต้องกวาดนะครับ ไม่กวาดไม่ได้เพราะว่า แมงเม่าเยอะมากๆ
สวัสดีตอนเช้าจ้า คุณยายก็สั่งแดง นะครับขอให้เป็นกำลังใจ กดติดตามให้แล้วนะคะ ธนกิจนะครับก็ พักนันนะครับนันชยานา ก็ คุณพรพรพิมลสวัสดีตอนเช้าครับ ข่าวคุณไตรภพ พรพรพิมลเดือนวันเพ็ญนะครับลุงจิมยังไม่ตื่นเลยค่ะ ตื่นแล้วครับ ไปล้างหน้าล้างตาถ่ายเรียบร้อย เข้าห้องน้ำ โอ้นอนหลับละ โอ้มาจองรถเขาถามหาเขาเลยมาจองเลย นอนในรถนอนในรถ นอนในรถนะครับ ลุงจิมเดือนวันเพ็ญถามมานะครับลุงจิมยังไม่ตื่นเลยครับโอ้เพิ่งตื่นนะครับนอนอยู่บนรถ นอนใหม่ ตื่นแล้วไปนอนใหม่ ตื่นอีกแล้วตื่นครั้งที่สองอันนี้ก็
ครับก็กวาดลานที่พักก่อนนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าแมงเม่ามันเยอะแล้วก็กวาด กวาดกวาดเอาฝุ่นเอา ปีกแมงเม่าออกก่อนนะฝุ่นดินก็ยังเยอะอยู่ ลุงจิม มาเอาน้ำร้อนเด้อ น้ำร้อนมีแล้วนะครับ ครับ นี่ครับต้มน้ำร้อนอยู่ นี่ก็เป็นกาแฟ นะครับ นะ ก็บรรยากาศวันนี้แดดน่าจะร้อนนะครับ ดูดูแดดครับดูแสง นะนี่ยามเช้านะ เอฟ ซี นี่ครับ ดูแสงยามเช้านะครับ พระอาทิตย์นะครับแดดเปรี้ยง วันนี้ร้อนแน่นอนครับวันนี้ร้อนมากด้วย ครับวันนี้ร้อน นี่ เอฟ ซี ดูเอาเลย เดี๋ยวเราก็ วันนี้ทำอะไรยังเดี๋ยวรอดูลุงก่อน เพราะวันนี้ยังไม่รู้ว่าลุงจะทำอะไรบ้าง นะก็งานฉาบห้องน้ำก็เหลืออยู่สองด้าน นะครับเหลืออยู่สองด้านนะงานห้องน้ำ สองด้านนี้ก็จบแล้ว นะฮะเหลืออยู่สองด้าน โรงงานต้มน้ำอยู่นะฮะ เอฟ ซี น้ำไปชงกาแฟ วันนี้น้ำแข็งก็จะมานะวันนี้ เดี๋ยวเราย้ายกระติกน้ำแข็งให้ก่อน นะครับย้ายกระติกน้ำแข็งครับไปไว้ข้างหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาลงมันจะได้ง่ายๆ ย้ายกระติกแข็งแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี ครับก็ย้ายแล้วนะครับ เราเอาติดน้ำแข็งมาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนเตาเดี๋ยวก็ไว้ที่ใหม่ เดี๋ยวนี้ย้ายก่อนเตาเหล็ก เตาเหล็กของลุงครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป หาเศษไม้ จะไปหาเศษไม้มากองทำเป็นฟืนนะครับ น้ำร้อนแล้วเด้อ นะครับ ก็น้ำร้อนแล้วเดี๋ยวเราชงกาแฟ เอ่อ กินกันก่อนแก้เหนื่อยนะครับ นี่ชีวิตแบบบ้านทุ่งนะครับชีวิตแบบแบบบ้านทุ่ง
อมน
ครับ
อมนชชยชช
สวัสดีครับท่านที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ชช น ทบน
ยินดีต้อนรับสู่ไปบ้านนอกเด้อนะครับ
จมรจ
ก็เราได้ยินเสียงใครไม่รู้ร้องอะไรโลยลั่นเลยพี่น้อง
มรบม สบมยห
เสียงดังฟังชัด โอ้โหพ่อแม่ผมไม่เคยเห็นพี่น้อง
ครับ แก้วบินครับ
หืม
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอะไรนกแก้วนกขุนทองหรืออะไรน้องนี่
เฮ้ย
ชูการ์
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ยังก็
ชูการ์
เฮ้ย
ชูการ์กระรอกบินนะครับ
เฮ้ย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 
โอ้กระรอกบิน
นี่
เฮ้ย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 ขอคิดขอคิดขอคิดโอ้โห
เออเออเอาให้เขาบินซะ
ครับเขานอนครับออกนอกกลางคืน
เขาหากินกลางคืนบ่
แน่นะครับกินแต่ผลไม้
ครับอยู่กับลุงนี่คนเดิมนะครับผม
ภารกิจของเราต่อไปนะครับผม
เอฟซี กาน้ำร้อนสั่งมาจากแอฟริกากลาง
โอ้
ครับ
สั่งมาไก่เลยน้อง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
แล้วข้าวมานี่มากี่วันถึงจะกินได้ สามวันบ่ ฮะ
เดือนหรือเปล่า
โอ้หนึ่งเดือน
ครับขั้นต่ำนะครับ
เอฟ ซี ขั้นต่ำหนึ่งเดือนข้าวทบน โอ้โหจนจนบูดแล้วจนเหม็นเปรี้ยวเลย
นะครับ เอฟ ซี ก็ เช้านี้ก็ทานกาแฟขนมปังกันก่อน นะครับ ช่วงเช้าครับ
อะไรนะเรียกใหม่เรียกใหม่เรียกใหม่
นะก็ประมาณนี้ครับเอฟ
อะไรนะนี่
ซี ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยหัว หัวหัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม นะครับ
ตัวชิกตัว ดง
ก็ เอฟ ซี ก็ช่วยไปชมคลิป ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับในช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนล
นะ ตกลงสองวันได้ ได้ได้นึ่งข้าวเนาะ
และถุงทองจอมซ่าขอบพระคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ
อื ม